นี่คือรายการน้าโม่ลุยสวน รายการที่ทุกคนสามารถเรียนรู้เคล็ดลับเรื่องการเกษตรได้ภายในคลิกเดียว วันนี้น้าโม่มาอยู่ที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมนะครับ ซึ่งตอนนี้กำลังจัดงานเกษตรกำแพงแสนครั้งที่ 22 นะครับในวันที่ 1-10 ธันวาคม 2561 นี้นะครับ ในงานนะครับจะมี กิจกรรมมากมายนะครับ เกี่ยวกับการเกษตรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพันไม้นะครับ พืชผักนะครับ อุปกรณ์ทางการเกษตรนะครับรถไถ แล้วก็นวัตกรรมต่างๆ เกี่ยวกับการเกษตรมารวมอยู่ที่นี่แล้วนะครับ ยังไงนะครับ ถ้าเกิดท่านมีเวลาว่างนะครับ วันที่ 1-10 ธันวานะครับ มาที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตกำแพงแสนนะครับ รับรองท่านจะไม่ผิดหวังนะครับ และเดี๋ยวตามน้าโม่เข้าไปดูเลยครับว่า ที่นี่มีกิจกรรมอะไรบ้างนะครับ ตามน้าโม่เข้าไปดูเลยนะครับ ตอนนี้นะครับน้าโม่มาอยู่ที่โซนนิทรรศการกล้วยไม้นะครับของคณะศึกษาศาสตร์และพัฒนาศาสตร์นะครับ ซึ่ง ตรงนี้นะครับสวยมากเลยนะครับ จัดแบบเหมือนอยู่จำลองอยู่ในป่าเลยนะครับ มีน้ำตกด้วยนะครับ แล้วก็ ที่สำคัญนะครับวันที่ 10 เนี่ยเขามีจำหน่ายด้วยนะ ช่วงบ่ายใช่ไหม โอเค เนี่ยฮะเดี๋ยวนโมพาไปดู ติดกันหน่อย ครับตอนนี้น้าโม่ก็มาอยู่ที่โซนของหน้าคณะเกษตรนะครับ ก็ตรงนี้ก็จะอากาศเย็นหน่อยนะฮะ ก็ไปดูกันนะครับ อันนี้ก็เป็นอุปกรณ์ นะครับ เกี่ยวกับการเกษตรกรรไกรตัดกิ่ง
มันยาวไปก็ตัด
นะใครอยากได้อะไรก็มาดู นี่ก็เป็นพันธุ์ ผลพันธุ์ต่างๆชมพู่ลำไย โอ้นี่ทับทิมทับทิม น้ำทับทิมอันนี้ขวดเท่าไหร่ขวดละ40โอ้โหนี่หากินยากนะ ใช่ไหม หากินยาก สารพัดพันธุ์ อันนี้น้อยพันไม้นี่มาจากไหนเนี่ย ปราจีนเหรอโอ้โหข้ามฝั่งมาเลย อยากได้อะไรเฮ้
ฮอลแลนด์แขกดำแล้วก็เรดเลดี้
นี่เสียบยอดเลย มะละกอ แล้วตอเป็นอะไรน่ะ
ก็เป็นต้นมะละกอเพาะเมล็ดปกติค่ะ
อ๋อแล้วก็เอาแต่ละพันธุ์มาเสียบ
คัดแล้วใช่
อ๋อ
ก็เป็นต้นกระเป็นกระเทยอะค่ะ
นะใครสนใจ มะละกอที่นี่ได้อยู่ใกล้ๆ เอาอยู่ในกำแพงแสนใช่ไหมอ๋อ เดี๋ยวพาไปดู สวนเกษตร ผสมผสาน อยากดูนะฮะว่าเขาทำยังไงตำโดมนะฮะ พวกพืชผักต่างๆฟักเฟงแตงโม สวัสดีครับ ก็ถ้ามางานเกษตรกำแพงแสนนะครับก็ต้อง เจอบูธของบริษัทโซตัสนะครับสวัสดีครับน้องๆไอ้บูธของบริษัทโซตัสได้อยู่ตรงไหนเนี่ย
ตรงสี่แยกครับ ของคณะเกษตรเลยครับ
อ๋อ อยู่ตรงสี่แยกของคณะเกษตรก็คืออยู่ใกล้ๆกับหอสมุดนะฮะหอสมุดอยู่ฝั่งนี้นะแล้วก็บูธของโซตัสได้อยู่ตรงสี่แยกติดกับคณะเกษตรเลยนะก็ ใครต้องการสินค้านะครับมีวันนี้เรามีจำหน่ายนะครับออสโมโคส มีนี่พิเศษนะฮะราคาพิเศษ นะก็มาได้ไปซื้อต้นไม้แล้วก็ มาได้นะครับแล้วก็อันนี้ เอกสารนี้นะครับไม่ได้ขายนะครับอันนี้แจกฟรีโดยเฉพาะอันนี้นะพิมพ์ไม่ค่อยทันเลยนะเนี่ยอุ้ยนี่ทุเรียนนะใครอยากรู้ ทุเรียนเป็นโรคอะไรนี่ มีหมด นะฮะ นี่ตอนนี้ทุเรียนปลูกใหม่ก็ ปลูกกันเยอะนะก็ใช้สตาร์เกิลจีได้ลองก้นหลุมนะอันนี้พวกนี้ ก็สำหรับใครที่มางานเกษตรกำแพงแสนนะครับ มาที่บูธโซตัสได้นะครับอยู่ใกล้ๆกับหอสมุดติดกับ สี่แยกนะครับติดกับสี่แยกตรงนี้ครับสำหรับท่านใดนะครับที่อยากจะเรียนรู้เกี่ยวกับการเกษตรนะครับมางานนี้เลยครับงานเกษตรกำแพงแสนครั้งที่ 22 นะครับวันที่ 1 ถึงวันที่ 10 ธันวาคม 2561 นะครับท่านจะไม่ผิดหวังเลยเพราะว่าพื้นที่เนี่ยกว้างขวางมากนะครับเดินกันสุดลูกหูลูกตากันเลยทีเดียวอย่าลืมนะครับวันที่1ถึง10 ธันวาคม 2561 นี้นะครับ งานเกษตรกำแพงแสนครั้งที่ 22 ที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตกำแพงแสนนะครับอย่าลืมมากันนะครับ สวัสดีครับ